สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกับรายการชีวิตนี้มีหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้ที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือปรากฏการณ์ทางสังคมต่างๆแล้วเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตหรือจิตวิทยาเราจะนำมาสนทนากับคุณผู้ชมเป็นระยะระยะนะครับ และวันนี้เราก็เป็นรายการสดครับหากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากจะสนทนากับวิทยากร โทรศัพท์เข้ามาได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งจะปรากฏบนจอโทรทัศน์เป็นระยะระยะครับ คุณผู้ชมที่เคารพครับช่วงนี้ยังเป็นช่วงของเดือนเมษายนอยู่นะครับก็เป็นช่วงที่เราให้ความสำคัญเรื่องของครอบครัวเรื่องผู้สูงอายุเรื่องของวันครอบครัวต่างๆนะครับวันนี้เราจึงจะสนทนากันเรื่องของการสื่อสารในครอบครัวครับ การสื่อสารในครอบครัวนั้นสำคัญมากสำคัญพอที่จะทำให้คนในครอบครัวรู้สึกอบอุ่นแล้วก็อยู่ด้วยกันมุ่งมั่นฟันฝ่าอุปสรรคแล้วสำคัญพอๆที่จะทำให้ครอบครัวแตกระแหงนั่นแหละครับครอบครัวบางครอบครัวดูอบอุ่นมากร่ำรวยมีอันจะกินแต่ว่าลูกไม่อยู่บ้านครับเพราะว่าการสื่อสารไม่มีประสิทธิภาพครับวันนี้เราจึงจะสนทนากันเรื่องของการสื่อสารในครอบครัวสื่อสารอย่างไรให้เกิดความรักความอบอุ่นสื่อสารอย่างไรให้คลี่คลายความขัดแย้งในครอบครัวนะครับวันนี้ผู้ที่จะเป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องนี้ท่านเป็นจิตแพทย์ประจำที่โรงพยาบาลสวนปรุงเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุงนะครับนายแพทย์ปริทัศน์ศิลปกิจครับสวัสดีครับคุณหมอปริทัศน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงเดือนเมษายนก็เป็นช่วงที่ยังให้ความสำคัญเรื่องครอบครัวอยู่นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะอีก ร้อยปี วงการสุขภาพจิตก็คงต้องพูดว่าครอบครัวเป็นพื้นฐานสำคัญสู่ทุกเรื่องจริงหรือเปล่าฮะ
แน่นอนที่สุดเลยครับ
ครับแล้วที่ผ่านมาคุณหมอเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับครอบครัวครับโดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารฮะ
แล้วก็ ใน ยุคปัจจุบันนี้เราก็เห็นว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมโดยยิ่งปัญหาเด็กและเยาวชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของติดยาติดเกมหรือมีพฤติกรรมที่ ไม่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 พึงประสงค์นะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในวัยรุ่นเพศชายเพศหญิงนะ ก็พอสืบสาวถามปัญหาไปก็ก็ตั้งต้นมาจากครอบครัวนะซึ่ง
ครับ
ไม่ ไม่อบอุ่นนะหรือว่า หล่อหลอมพฤติกรรมเด็กมาได้ไม่เหมาะสมนะแล้วแล้วหนึ่งในใน
ครับ
องค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้เกิดครอบครัวที่อบอุ่นก็คือเรื่องของการสื่อสาร
ครับ
ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือการพูดคุยกัน
ครับ
แต่จริงแล้วมันมากกว่าการพูดคุยมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมและการกระทำด้วยแต่ว่าการพูดคุยนี่จะเป็น
ครับ ครับ
สิ่งที่เห็นได้ชัด
ครับ
ซึ่งซึ่งก็สำคัญ
ครับแล้วก็ในอดีตผมจำได้ว่ากรมสุขภาพจิตนะเคยทำโครงการโรงเรียนพ่อแม่ โรงเรียนพ่อแม่เนี่ย ก็สำคัญมากนะแล้วส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ด้วยการสื่อสารเนี่ยใช่ไหมครับ
มันก็น่าเศร้าครับว่า คนในยุคปัจจุบันนี้เราเรามีโรงเรียนเรามีหลักสูตรอะไรเยอะแยะนะ
ครับ
นะว่าเกษตรกรเขาก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องพืชนะทำธุรกิจก็มีเรียนรู้เรื่อง การโฆษณาการตลาดเงินทุนต่างๆแต่ว่าถามว่าทั้งหมดนั้นทำไปเพื่อใครก็ทำเพื่อลูกนะแต่ว่าไอ้ความรู้โดยตรงที่ว่าจะจะเลี้ยงดูอบรมลูกให้ดีได้อย่างไรเนี่ย
ครับ ครับ
กลับไม่ค่อยมีใครสอนใครบอก
อืม
เพราะว่า คิดเอาเองว่ามันเป็นไปเองโดยธรรมชาติซึ่งแน่นอนในในสมัย
ครับ
ดั้งเดิมเนี่ยเรามีประเพณีมีวัฒนธรรมมี
ครับ
เขาเรียกจารีตประเพณีมี อยู่ใน
ครับ
การสอนการการถ่ายทอดผ่าน บรรพบุรุษมาในในเครือญาติอยู่แล้วแต่ว่าครอบครัวยุคใหม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ
นะหลายๆคนแยกมาอยู่เป็นครอบครัวเดี่ยว
อืม
นะก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้
ครับ
นะ
ดังนั้นเนี่ยในยุคปัจจุบันคงต้องปรับเรื่องการสื่อสารให้ทันกับเทคโนโลยีปัจจุบันด้วยนะครับเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวคุณหมอปริทัศน์จะบอกในช่วงท้ายๆนะครับเอาละครับวันนี้เรื่องของการสื่อสารในครอบครัวเนี่ยเราจะพูดกันอยู่ประมาณ
ครับใช่นะครับ
สามสี่ ประเด็นหลักนะครับความจริงมีเยอะกว่านั้นครับแต่ว่าด้วยเวลาจำกัดเราก็จะพูดในเรื่องสำคัญสำคัญ สามสี่ ประเด็นนะครับคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะครับแล้วก็นำไปใช้กับชีวิตตัวเองครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดครับและสงสัยอะไรแล้วมีความรู้สึกว่าเออไม่น่าจะใช้ได้ผลนะโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะครับคุณหมอครับเรื่องแรกที่จะสื่อสารในครอบครัวที่จะ ทำให้เกิดความอบอุ่นคืออะไรครับ
อย่างแรกเลยเนี่ย เวลาสื่อสารเนี่ยควรจะ
ครับ
พูดในสิ่งที่คนฟังเขาอยากจะฟัง
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะเกิดอย่างนั้นได้ก็คือต้องเริ่มต้นจากการฟังให้ดีก่อนเพราะเราจะรู้ว่าว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องการจะจะได้ยินอะไรเนี่ยเราเราต้องฟังเป็นก่อนนะ
อืม ครับ ครับ
นี้การฟังเนี่ยนอกจากใช้หูฟังคำพูดแล้วนำมา วิเคราะห์ว่าเขาเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องใช้สายตาด้วย
อืม
ใช้สายตาสังเกตอากัปกิริยาเพราะบางครั้งแม้จะไม่พูดเราก็
ครับ
เราก็เข้าใจแต่โดยโดยโดยใช้การสังเกตโดยสายตาเพราะว่าโดยยิ่งเรื่องที่เป็นอารมณ์ลึกๆเนี่ย
ครับ ครับ
สายตาจะสื่อได้ดีเพราะถ้าฟังแต่คำพูดอย่างเดียวบางทีไม่ตรงเช่น เราถามอะไรบางอย่างลูกสบายดีไหมสบายดีแต่ว่าสังเกตแววตาแล้วไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ไปด้วยกันก็อาจจะต้องต้องดูตรงนี้ด้วย
อืม ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายคือใช้ใจฟังด้วยคือ
ครับ
ใจฟังคือการเปิดรับ
ครับ
ไม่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 มีอคติไม่ตัดสินเปิดใจให้กว้างหน่อยนะ
ครับ ครับ
อดทนหน่อยแล้วก็ เราก็จะทำให้เราฟังได้ดีแล้วเมื่อฟังได้ดีเราจะเข้าใจเขาเมื่อเข้าใจแล้วเวลาจะพูดจะจาอะไรไปเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะมีโอกาสที่ ตรงกับใจเขามากกว่าที่เรา เราพูดเพราะเราอยากจะบอก อยากจะสั่งอยากจะบอกอยากจะสอนด้วยความหวังดีแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
บอกว่าคน สมาชิกในครอบครัวอาจจะเป็นลูกหรือเป็นสามีภรรยาเขากลับ กลับรู้สึกว่า
ครับ
ไม่รับเพราะว่าไม่ตรงไม่ไม่ตรงกับใจเขา
อืม ครับ ครับ
ไม่เหมือนกับไม่เข้าใจเขาถึงได้พูดแบบนี้เงี้ย
ครับ
นะเช่นจะเตือนจะบอกอะไรลูกเนี่ย ลูกบอกว่า ไม่ฟังเพราะว่าเหมือนไม่เข้าใจเขาว่า
ครับ
ว่าเขารู้สึกไงคิดยังไง
อืมครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารในครอบครัวที่สำคัญเนี่ยเรื่องแรกเลยคือต้องรู้จักฟัง
ครับ
ครับแล้วก็จริงๆในวงการสุขภาพจิตเองก็ใช้เป็นหลักการพื้นฐานของทุกเรื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเริ่มต้นจากการฟังที่ดีก่อน
อ่า เริ่มจากการฟังก่อนนะครับก็คือฟังด้วยหูแล้วก็ดูด้วยตาแล้วก็จับด้วยใจสัมผัสด้วยใจด้วยจิตใจนะครับเรื่องการฟังเนี่ยเดี๋ยวจะเรียนถามหมอประเทศต่อลึกอีกนิดหนึ่งครับคือขณะที่ฟังเนี่ย
สัมผัสใช่
คือแค่เราเริ่มตั้งใจรับฟังเนี่ยก็หมายถึงการยอมรับ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับอ่า
การฟังนี่เป็นการแสดงความเคารพที่สูงที่สุดสังเกตที่เวลาเราเคารพใครเนี่ยเราไปเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราจะฟังใช่ไหมเวลาผู้ที่เราผู้ที่เขามีมีอำนาจมีบารมีที่เราเคารพเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เวลาเขาพูดเนี่ยเราต้องฟังก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อ
ครับอืม
เราเราฟังใครแสดงว่าเราเคารพเขาเนี่ยเราก็ย่อมได้รับการยอมรับตอบ
ครับ ครับ
เมื่อถึงตาที่เราจะพูดบ้างเขาก็จะฟัง
อืม ครับทีนี้ฟังฟังแล้วก็ประเด็นหนึ่งที่อยากให้คุณหมอขยายความคือ ไม่ใช่ฟังเฉยๆแต่ฟังเพื่อ ฟังเพื่อเข้าไปเข้าใจความหมายในเรื่องราวของคนในครอบครัวว่าเขารู้สึกยังไงอะเช่นเช่นลูกตีความหมายว่าพ่อแม่ไม่ให้ขับมอเตอร์ไซค์ ไป ออกนอกบ้านทั้งๆอยู่มัธยมนะลูกตีความหมายว่าพ่อแม่ไม่ไว้วางใจ
ใช่ครับตรงนั้น
แต่ว่า พ่อเนี่ยกับแม่บอกว่าห่วงใย
ครับ
อย่างเงี้ยนั้นฟังแล้วฟังแล้วถามด้วยได้ไหมคือคือให้มันลึกไปอีกหมอประทัดครับให้มันลึกไปอีกนิดนึงครับ
แน่นอนครับ ครับแน่นอนเพราะว่าถ้า ถ้าการฟังที่ดีก็จะทำให้
ครับ
เอ่อเกิดประเด็นที่ที่ต้องการการความกระจ่างคราวนี้ก็เราใช้คำถามมาประกอบ
ครับ ฮะ ครับอืม
เช่นเท่าที่ฟังดู ยังยังยังสงสัยอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยก็ถามต่อให้เขาอธิบาย
อ่า ครับ ครับ
คำถามก็จะกระตุ้นทำให้เกิดการพูด
ครับ
แล้วก็แล้วก็รับรับช่วงต่อด้วยการฟังอีกทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ อืม
ฟังถามฟังถามไปเรื่อยมันก็จะกระจ่างขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายอาจจะลงเอยด้วยด้วยอย่างสิ่งที่เราตั้งใจแต่แรกนะก็คือพูดง่ายว่าขอมอเตอร์ไซค์เนี่ยสุดท้ายเราก็คือไม่ซื้อให้อยู่ดีแต่ว่าเมื่อผ่านกระบวนการ
ครับ ครับ ฮะ ฟัง
ฟังถามฟังถามสุดท้ายลูกก็จะยอมรับในที่สุดว่าอ๋อ พ่อแม่ไม่ให้เพราะว่าห่วงใยจริงๆแต่ถ้าห้วนๆบอกว่าไม่ให้ทันทีเนี่ย
ครับ อืม ครับ
โดยไม่ผ่านกระบวนการฟังที่ดีเนี่ยลูกก็จะรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจ
ครับ ฮะ อืมครับครับเพราะฉะนั้นการฟังจึงเป็นหลักการพื้นฐานของการสื่อสารในครอบครัวนะครับลองถามตัวคุณเองดูสิครับว่าทุกวันนี้คุณฟังคนในครอบครัวไหมนะครับในวงการสุขภาพจิตเราเจอมาเยอะแยะมากนะครับเด็กเอ่ยเยาวชนเอ่ยภรรยาสามีที่มีปัญหาสุขภาพจิตเจ็บปวดรวดร้าวจิตใจกินไม่ได้นอนไม่หลับวิตกกังวลนะถามไปถามมาคืออยู่ในครอบครัวแทบไม่ได้พูดอะไรเลยครับ ใช่ไหมฮะมีแต่คนอื่นได้พูดฟัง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 ห้ามโน่นห้ามนี่ครับนั้นการฟังจงต้องฝึกนะครับ นอกจากการฟังเสร็จแล้วนะครับ มีหลักการอะไรบ้างครับการสื่อสารในครอบครัวที่สำคัญฮะฟัง
คือการการสื่อสารเชิงบวกเนี่ย
ครับ
เราพบว่าหลายครอบครัวพูดถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือพูดภาษาดอกไม้ไม่เป็นเนี่ยคำพูดคำจาเนี่ย
ครับ
ถึงแม้จะเกิดจาก ความรู้สึกที่รักเนี่ยแต่เวลาพูดออกไปกับกับใช้คำพูดที่มันมันส่งผลตรงกันข้าม
ครับ
นะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกมันบาดหูบาดใจแล้วก็ทำให้ไม่อยากที่จะพูดต่อ
ครับ
เป็นการทำร้ายความรู้สึก ทั้งๆที่เจตนาไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเลยเพราะนั้นต้อง
อืม
ใช้คำพูดที่ สุภาพอ่อนโยนใช้คำพูดที่เป็นเชิงบวกจะดีกว่า
ครับอืมการการพูดในเชิงบวกกับคนในครอบครัวนี่นะครับคือ เอ่อพูดยังไงอะฮะที่ที่แสดงให้เห็นว่าในเชิงบวกไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงสีหน้าท่าทียังไงดีครับคุณหมอแพทย์ฮะครับ
คือก็มีหลาย หลายครอบครัวเหมือนกันมาบ่นว่าที่กับคนอื่นนะพูดดีดีพูดผ่านทำไมกับครอบครัวพูดแรงพูดอะไรเนี่ย
ครับ
คือพอเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้วมันเหมือนเคยชินเหมือนย่ามใจเหมือนพูดยังไงก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว
อืม อืม
ส่วนหนึ่งก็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 จริงเพราะว่าพอสนิทกันแล้วก็อาจจะพูดที่ใช้คำพูดที่มันเป็นธรรมดาหรือแรงได้
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งก็คือบางที มันมัน มันละเลยไปแล้วบางทีอยู่ในครอบครัวเดียวกันถ้าพูดกันดีๆมันอาจจะดีกว่า
ครับ ครับ ฮะก็นอกจากตั้งใจฟังสื่อสารด้านบวก แล้วก็มีอะไรอีกครับที่ที่เด่นๆที่อยากจะบอกการการชื่นชมกันได้ไหมครับ
ครับการการบวกนี่ถ้าขยายความมันบวกได้หลายอย่างบวกโดยโดยใช้คำพูดใช้สรรพนามใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนเนี่ยมันย่อมดีกว่ากว่าใช้คำพูดแรงๆคำหยาบคำ
ครับ ครับ ครับ
น้ำเสียงที่แข็งกระด้าง
ครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยทางบวกนี่ก็คือแทนที่จะเน้นแต่การจับผิดการตำหนิเนี่ย นะก็ก็ลองพยายามค้นหาในในส่วนดีของเขา
ครับ
นะบางครั้งเราเราเราไปแก้ไขส่วนไม่ดีทันทีเลยไม่ได้
ครับ
เราก็หันมาเสริมในส่วนที่เป็นทางบวกเปรียบเหมือนน้ำเนี่ยมันมันไม่ค่อยสะอาดแต่เราเทเทโอ่งทิ้งไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้วิธีเติมน้ำสะอาดเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ อืม ครับ ครับ
สุดท้ายน้ำนั้นมันก็สะอาดขึ้นมานะ
ครับ
เพราะนั้นก็เช่นเดียวกันการ
อืม
หาจุดที่พยายามจะชื่นชม
ครับ
ซึ่งซึ่งไม่มีใครหรอกที่ที่จะเลวบริสุทธิ์จนหาจุดชมไม่ได้
ครับ
มันต้องมีเนี่ยแหละพยายามค้นหาตรงนี้แล้วแล้วชื่นชมเข้าไป
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ ก็จะทำให้ คนที่ได้รับการชื่นชมเนี่ยเกิดเกิดความภูมิใจเกิดกำลังใจ
ภูมิใจ อืม ครับ
นะแล้วเขาก็จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในที่สุด
ครับ คุณหมอประทัศน์ครับจริงไหมครับที่บอกว่า โดย <coughs> เฉพาะการสื่อสารในครอบครัวที่พ่อแม่ผู้ปกครองจะสื่อสารกับลูกที่เป็นเด็กและวัยรุ่นเนี่ยครับการค้นหาความดีของเขาและชื่นชมเป็นระยะระยะเนี่ยจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
แน่นอนที่สุดเลยครับ
ครับ
มีมีผลมากเลยเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่
ครับ
ที่อยากจะมีคุณค่าในตัวเองอยากจะให้คนอื่นเห็นคุณค่า
ครับ อืม
แล้วถ้าถ้าไม่มีตรงนี้เขาก็จะพยายามหาของเขาเองซึ่งในในบางสถานการณ์เขาเขาไม่มีทางเลือกมากไปเอิญไปเจอกวนหรือแก๊งที่
ครับ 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 ครับ
ชื่นชมเขา ในแง่ร้ายเช่น
อ่า ครับ
ในแง่มากไป
ครับ
ไป
อืม
ซัดอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าไป
ไปชกต่อย ครับ
ไปก่ออะไรบางอย่างเป็นเป็นวีรกรรมที่ทำให้พรรคพวกยอมรับเป็นการชื่นชมแต่บังเอิญไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
ฮะ อืม ครับดังนั้นเด็กๆวัยรุ่นและเยาวชนเนี่ยทันทีที่พ่อแม่ชื่นชมเนี่ยเขาก็จะรู้สึกไว้ได้ว่าเขาเป็นเขาเป็นคนเก่งเป็นคนดี
อ่าใช่ ใช่
ในสายตาของพ่อแม่
ครับเขาเขาต้องการความภาคภูมิใจ
ถูกไหมฮะ มันเป็นเหมือนวัคซีนใจไหมครับคุณหมอฮะ
แน่นอนนะครับแน่นอน
ครับ
อันนี้บางครอบครัวเข้าใจผิดว่าอย่าไปชมเดี๋ยวมันเหลิงอะไรเงี้ยหรือไม่หรือไม่ไม่เคยฝึกหัด
ครับ ครับ ฮะ
กระดากพูดไม่เป็นอะไรเงี้ยโดยที่คนที่เป็นพ่อหลายคนเนี่ย
ครับ
ชื่นชมไม่เป็นเพราะว่าด้วยเหตุว่า เขาเองก็ไม่เคยได้รับมาจาก
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เขามาก่อนนะแต่ก็ไม่เป็นไรถึงเราไม่เคยแล้วก็ฝึกหัดได้นะ
อืม ครับ ครับ นอกจากตั้งใจรับฟังนะครับฟังด้วยหูดูด้วยตาจับด้วยใจนะครับแล้วก็ข้อต่อมาคือสื่อสารด้านบวกกับคนในครอบครัวการสื่อสารด้านบวกก็เน้นค้นหาเรื่องดีๆแล้วชื่นชมซึ่งกันและกันนะครับการสื่อสารด้านบวกและการชื่นชมโดยเฉพาะเด็กและวัยรุ่นนั้นเนี่ยจะส่งผลให้เขาได้เรียนรู้ครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจเป็นการยอมรับเขาแล้วก็จะช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นคุณหมอครับในกรณีของคู่สามีภรรยาที่ สื่อสารด้านบวกต่อกันชื่นชมยินดีกันเนี่ยจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นไหมฮะ
ครับแน่นอนนะครับ
ครับ
แต่แต่ยังไงก็ตามทั้งหมด ทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การรับฟังอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือต้องซื่อตรง
อืมครับ
เพราะมีมีในบางกรณีเหมือนกันด้วยเจตนาดีก็เลย ไม่ไม่ ไม่พูดความจริง
ครับ
นะแล้วเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมาทราบทีหลังเนี่ยเขาก็จะเกิดไม่ไว้วางใจเช่น
อืม อืม
คุณพ่อคุณคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสื่อสารกับลูก ก็พยายามจะพูดดีๆแต่ว่า เช่น ไม่อยากให้เขาไปเที่ยวเนี่ยก็พยายามพูดดีๆแต่ว่าสร้างเรื่องขึ้นมาเหมือนกับหว่านล้อมอะไรต่างๆซึ่งซึ่ง
ครับ อืม
มันอาจจะได้ผลครั้งแรกๆต่อต่อมาเขามาพบทีหลังว่ามันไม่จริงเนี่ย
ครับ
เขาก็จะไม่ไว้วางใจนะ
อืมครับ
ก็ควรจะต้องซื่อตรงนะใช้
ครับ
อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงเหตุผล
ครับ
อย่าอย่าใช้วิธีหลอกล่อหรือว่าอำพราง
อืมครับนอกจากนั้นการสื่อสารที่ การสื่อสารด้วยอารมณ์กับด้วยเหตุผลนี่ คือจะใช้ให้มันสัมพันธ์กันยังไงดีครับ
ก็ก็ก็ต้องก็ต้องให้สมดุลว่า
ครับ
ในช่วงที่อารมณ์กำลังกำลังมาแรงเนี่ยนะ กำลังโกรธกำลังเสียใจกำลังวิตกกังวลอะไรสูงเนี่ย ช่วงนั้น
ครับ
เราไม่สามารถใช้ใช้เหตุผลโดยตรงได้นะจะต้องจะต้องประคับประคองคือ
ครับ
ถอดชนวนก่อนคือให้ให้อารมณ์คลายก่อนซึ่งวิธีที่เดียวคือฟัง
ครับ
ให้เขาระบายอารมณ์ว่ารู้สึกยังไงให้เขาได้พูดได้อะไรก่อน
ครับ อืมครับ
แล้วก็แล้วก็พอคลายลงบ้างก็ค่อยๆให้เขาจะจริงไป
ครับ
ทีละน้อยทีละน้อยมันก็จะ สุดท้ายก็จะ
อืม ครับ
คลี่คลายไปได้นะ
ครับครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ ก็ได้รับทราบจากคุณหมอปริทัศน์เลยนะครับ ว่าการจะสื่อสารในครอบครัวให้เกิดความอบอุ่น คลี่คลายความขัดแย้งนะครับ และป้องกันความร้าวฉานเนี่ยเริ่มจากหนึ่งรู้จักฟังซึ่งกันและกันนะครับ ฟังด้วยหูดูด้วยตาจับด้วยใจนะครับ ข้อสองคือ สื่อสารด้านบวกนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งชื่นชมยินดีซึ่งกันและกันนะครับ สื่อสารด้วยเหตุผลนะครับ อารมณ์ก็อาจจะมีด้วยบ้างให้มันสมดุลนะฮะอยู่ในพอเหมาะพอดีนะครับ มีคุณผู้ชมทางบ้านเขียนเข้ามาถามนะครับว่าจะสื่อสารผ่านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย <laughs> ผ่านไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก เนี่ยจะสร้างความสัมพันธ์ได้ไหมเดี๋ยวเราจะกลับมาตอบคำถามนี้นะครับว่าการสื่อสารในครอบครัวผ่านอิเล็กทรอนิกส์ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะสร้างความอบอุ่นในครอบครัวได้หรือไม่และอย่างไรนะครับช่วงนี้พาไปชมครับว่าน้องก้อยพาเราไปชมใครเขาทำอะไรที่ไหนที่สร้างพลังใจกันอย่างไรครับเชิญชมครับ
สวัสดีค่ะพบกับสารคดีพลังใจนะคะ คุณผู้ชมคะชีวิตที่มีพลังใจนั่นก็คือชีวิตที่มีคุณภาพค่ะ มีความหวัง มีความหมายนะคะ และมีประโยชน์อย่างสันติสุขทั้งต่อตนเองและก็ผู้อื่นค่ะ การรู้สึกถึงความมีคุณค่าของตนเองนั้นนะคะ จะเป็นปัจจัยที่จะสร้างเสริมให้มีพลังสุขภาพจิตที่เข้มแข็งและเบิกบานค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาไปพบกับเรื่องราวของอาจารย์ประทีปจันคงนะคะ ที่ใช้เวลาว่างหลังจากเกษียณอายุราชการค่ะ มาศึกษาวิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
แรงจูงใจที่มาปลูกผักไฮโดรก็คือว่า